สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปศึกษาร่องรอยประวัติศาสตร์นะครับอย่างที่บอกครับว่าการศึกษาเนี่ยต้องศึกษาองค์ประกอบโดยรอบนะครับท่านจะดูแค่เฉพาะแค่พระอย่างเดียวไม่ได้นะครับเวลาใครติดตามรายการนี้จะทราบดีว่าบางทีหนังสือที่ผมเอามาใช้มีหนังสือวิทยาศาสตร์อย่างคลิปก่อนก็เอาหลักทางฟิสิกส์เข้ามาคิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการศึกษาประวัติของบุคคลด้วยนะครับที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องนะครับซึ่งบอกว่ามีเรื่องนึงที่น่าสนใจครับคือเรื่องของแม่พิมพ์นะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมแม่พิมพ์เนี่ยบางทีถึงมีจำนวนมาก โดยหลักการแล้วเนี่ยเราอย่าพึ่งที่จะรีบฟังปุ๊บแล้วปฏิเสธเป็นไปไม่ได้ต้องมีน้อย หรือเชื่อทันทีเลยว่ามีเยอะ ต้องมาค่อยๆดูครับนะครับอย่างเนี้ยผมเคยออกคลิปไปแล้วนะครับแม่พิมพ์ชุดนี้นะครับเป็นลักษณะของแม่พิมพ์ที่เป็นศิลาแลงนะครับซึ่งก็ เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็มีขบวนนะธรรมทูตโดยสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยนะครับ ได้เดินทางนะครับไปที่กัมพูชา นั่นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มีการขน หลายสิ่งหลายอย่างกลับมาแล้วก็ในคำบอกเล่าของพระธรรมถาวรเนี่ยพูดด้วยซ้ำว่านั่นคือจุดเริ่มต้น นะครับของการสร้างพระผงบรรจุกรุพระของสมเด็จพุทธจารย์โตเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะมีแม่พิมพ์ที่เป็นลักษณะของศิลาแลงนะครับ ต่อมานะครับในหนังสือของหลวงปู่คำเองก็มีการพูดถึงแม่พิมพ์ไม้ที่มีจำนวนมากตั้งแต่สมัยท่านก่อนเป็นสมเด็จและมีการเผาเป็นถ่านเพื่อเอามาผสมทำพระสมเด็จดำนะครับนั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับบอกมีเต็มห้องเลย คราวนี้ มีอีกอย่างหนึ่งครับแม่พิมพ์กลุ่มที่เป็นแม่พิมพ์หิน ซึ่งอันนี้เนี่ยพระธรรมถาวรเนี่ยเล่าว่า อยู่ในช่วงปี 2407 นะครับที่สมเด็จพระจารย์โตรับสมณศักดิ์เป็น นะครับสมเด็จพระพุทธจารย์แล้วแล้วก็เจอหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับก็มีวิธีการเทคนิคของการแกะหินขึ้นมานะครับ ซึ่ง จะแกะได้ยากได้มากได้น้อยได้เยอะอย่างไรเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมีความเป็นไปได้หรือไม่นะครับวันนี้เนี่ย นะผมมีโอกาสได้ข้อมูลครับแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของแม่พิมพ์นะครับแต่ว่าไม่ใช่แม่พิมพ์พระสมเด็จเป็นแม่พิมพ์หินนะครับ ของ หลวงวิจิตรจำนงนะครับโดยนะครับทายาทของท่านเนี่ยนะครับมอบมาให้ ทำคลิปนะครับไม่ได้ให้มาเลยนะให้มาทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมีหนังสือนะครับซึ่งหลวงวิจิตรจำนงเนี่ยท่านเป็น หลานนะครับของพญาจินดารังสรรค์ซึ่งเป็น เจ้ากรมช่าง ลักนะครับก็คือลงรักปิดทองนี่แหละซึ่ง พญาจินดารังสรรค์เนี่ยทันในช่วงสมเด็จด้วยนะครับจริงๆเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เห็น การลงรัก ปิดทองนะครับของเก่าในยุคนั้นได้เนี่ยเราจะมีประโยชน์มากต่อการตรวจสอบ แต่สิ่งน่าสนใจครับคือ แม่พิมพ์ที่ว่าเนี่ยเป็นการแกะสบู่หินครับโดยเนี่ยคนเดียวเลยนะครับ ของหลวงวิจิตรจำนงเนี่ยท่านแกะกว่า 400 แม่พิมพ์นะครับ ซึ่งมีลวดลายที่ยากด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมเราไปทำความรู้จักกับ หลวงวิจิตรจำนงก่อนนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับนี่คือ หินสบู่ นะครับซึ่งหินสบู่เนี่ยเป็นหินเหมาะกับการแกะและนี่เป็นการแกะ มาตั้งนานโบราณแล้วนะครับก่อนปี 2500 นะครับโดยหลวงวิจิตรจำนงนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือนะครับ ศิลปะสงเคราะห์นะครับ ประธานานุกรมศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับศิลปะตะวันตกนะครับโดยพิมพ์ในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงวิจิตรจำนงนะครับเมื่อปี 2493 นะครับ 2 มิถุนายน นะครับ ชื่อท่านก็คือพจน์พัฒนานนท์นะครับ โดยคำนำนะครับก็จะเขียน มีของกรมศิลปากรด้วยนะครับเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2493 นะครับ และนี่นะครับคือภาพนะครับของนะครับหลวงวิจิตรจำนงนะครับท่านก็เกิดเมื่อปี 2417 นะครับ 2417 นะครับ ช่วงที่ท่านเกิดเนี่ยก็คือหลัง สมเด็จพระจันทร์โตมรณภาพไปแล้วนะครับ ประมาณ 2 ปีนะครับแต่ว่า นะครับท่านเนี่ยสืบทอดนะครับเป็นช่างสิบหมู่ด้วยนะครับท่านสืบทอดเนี่ยตระกูลสายช่างนะครับ จากน้าของท่านเองนะครับ ในนี้ก็จะเขียนนะครับว่าสืบทอดวิชาช่างเนี่ยจากพ่อด้วยนะครับแล้วก็จากน้าชายนะครับซึ่งมีนามว่า พระยาจินดารังสรรค์วงเล็บสายซึ่งเคยเป็นเจ้ากรม นะครับช่างรักนะครับก็คือรักลงรักปิดทองเนี่ยและช่างไม้นะครับสูงช่างสิบหมู่ นะครับกระทรวงวังเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลวงวิจิตรจำนงก็จะนับได้ว่าเป็นผู้ สืบทอดนะครับตระกูลช่างเป็นคนเดียวแล้วก็ไปเป็นช่างสิบหมู่ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็คือจุดสำคัญคือว่า โดยน้าของท่านเองเนี่ยก็ ทันอยู่ในยุคสมเด็จพระจารย์โตแน่นอนคุณพ่อก็ทันนะครับที่เป็นช่างนะครับและท่านเองเนี่ยหลวงวิจิตรจำนงก็มาเป็นช่างสิบหมู่ด้วยเป็นตระกูลสายช่างเลยนะครับ และสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือ ลักษณะเนี่ยของการ แกะนะครับแม่พิมพ์นะครับดูครับว่าลายที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นลายนะพญานาคนะครับและลงรายละเอียดเห็นไหมครับ ว่าทั้งสาม นาคนะครับเนี่ยนะครับลักษณะเนี่ย มีความละเอียดสวยงามนะครับและลายศิลป์ต่างๆที่แกะ ลงบนนะครับหินสบู่เนี่ย ถือได้ว่ามีความวิจิตร นะครับ และดูนะครับนาคทั้ง3ตำแหน่งนี้นะครับ กับตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับลวดลายนะครับจะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่คือฝีมือของ ช่างสิบหมู่ไทยนะครับ และการแกะเนี่ยท่านมีแบบนี้เนี่ยนะลูกหลานท่านมีเนี่ยประมาณ400กว่าแม่พิมพ์หินสบู่นะครับ อันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราพูดถึงแม่พิมพ์หินที่เป็นแม่พิมพ์พระเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ศิลานะครับ หลายคนเคยเจอแม่พิมพ์หินเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่นะครับคือฝีมือช่างนะครับ และอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ธรรมดามากครับ ทางลูกหลานบอกสนิมขึ้นหมดแล้วนะครับ นี่คือการแกะลายนะครับ แต่สิ่งที่เราจะให้ท่านดูนะครับก็คือว่าการแกะลายเหล่านี้ทุกแม่พิมพ์หินนะครับจะเป็นลายที่แบบแกะตื้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา ดูพระสมเด็จนะครับ ผมถึงได้บอกว่าจะมีรอยตัดนะครับแล้วถึงพูดถึงเรื่องของแม่พิมพ์หินเนี่ยเพราะว่า จะไม่ได้เป็นการแกะลึกนะครับ ฉะนั้น พระเนี่ยจะมีร่องรอยนะครับ ของแม่พิมพ์หินก็จะดูได้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอะไรอย่างไรเรียกว่าแม่พิมพ์หินนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ดูอย่างเนี่ยพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ เราจะดูยังไงนะครับว่าเป็นแม่พิมพ์สำเร็จอันนี้เราก็จะเห็นรอยตัดนะครับมีรอยตัด เป็นรอยตัดเป็นลายเส้นลงมาเห็นไหมครับ บางทีก็มีการตัดชิดมุมนะครับบางทีก็มีการตัดเนี่ยเหลือขอบของแม่พิมพ์เอาไว้นะครับ เราเห็นนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ย จะมีลักษณะของบังคับแม่พิมพ์เห็นไหมครับเป็นร่อง เป็นเรียบๆมาพูดผิดนะครับที่เหลือก็จะเป็นรอยตัดนะครับเนี่ยก็จะเห็นรอยตัดชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมครับด้านบนก็จะเรียบนะครับแล้วก็เป็นรอยตัดนะครับ ด้านบนก็จะเรียบคือรอยที่มีการตัดก็จะมีการปริแยกตามปกตินะครับ ในต่างเนื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ นะครับพระประธานนะครับพระประธาน เห็นไหมครับมีเส้น2เส้นนะครับ แล้วก็ พุทธศิลป์นะครับเป็นแบบพระแก้วนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ก็เป็น อีกนะครับเขาเรียกว่า หนึ่งอย่างนะครับที่เอามาให้ทุกท่านได้ดูนะเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับ นี่นะครับหินสบู่นะครับ มี2ด้านด้วยทำที่แผ่นใหญ่นะครับเห็นไหมครับ นี่คือสวยงามมากนะครับเพราะว่า เราเห็นได้ว่าความเป็นช่างเนี่ยนะครับ ลายเนี่ย เหมือนกันเลย <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นการแกะพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ยิ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ให้ดูถ้ามีเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับมีวิธีการแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าช่างสิบหมู่ไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนี่ก็ไม่ธรรมดา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการแกะที่มีลักษณะของพระที่มีพิมพ์ใกล้เคียงกัน นะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่แตกต่างกันเนี่ยก็เป็นลักษณะของช่างเขาจะเอาให้เหมือนก็ได้ จะเอาให้ต่างก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเราจึงเจอพระจำนวนมากนะครับที่บางทีเป็นกลุ่มสุโขทัยกำแพงเพชรแต่ใหญ่ไม่เท่ากัน นะครับขนาดไม่เท่ากันเนี่ย ทำได้หมดนะครับ ช่างไทยไม่ธรรมดานะครับแล้วเดี๋ยวกลุ่มแม่พิมพ์ไม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าการศึกษานะครับเราต้องศึกษาโดยรวมนะครับโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ และองค์ประกอบแวดล้อมต่างๆทางประวัติศาสตร์ด้วย ทางพยานวัตถุด้วยนะครับเราจะใช้แต่จินตนาการอย่างเดียวเนี่ย เล่าไปเรื่อยเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันก็ต้องหานะครับซึ่ง ของเหล่านี้นะครับยิ่งทำนี่คือเป็นการอนุรักษ์นะครับเนี่ย อนุรักษ์มรดกไทยนะครับซึ่ง ลักษณะที่ท่านเห็นนี่คือลักษณะของแม่พิมพ์แต่ว่า จะขึ้นรูปเป็นอะไรหรืออย่างไรนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องพูดคุยนะครับกับ ทายาทนะครับของ หลวงวิจิตรจำนงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเนี่ยที่ผมได้เห็น ถ้าแม่พิมพ์เล็กแต่แกะหินนะครับแกะตื้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่เป็นทดลองพิมพ์ที่เราเห็นข้างหลังหนาๆเนี่ยนะครับแล้วก็ กดลงมาเนี่ยตื้นเห็นไหมครับ นี่เป็นลักษณะแม่พิมพ์หินนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะพุทธศิลป์ต่างๆพิมพ์ต่างๆเนี่ย น่าจะมีการถูกกำหนดไว้แล้วนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหน เป็นลักษณะแนวนี้ซึ่งแน่นอนครับทุกอย่างต้องมีแบบ ผมถึงได้ทำเรื่องของการอิงพุทธรูปเพราะการแกะต่างๆไม่ว่าจะแกะพญานาคก็ดี แกะลายอะไรก็ดีนะครับทุกอย่างมีแบบหมดนะครับ และช่างก็มาพัฒนา นะครับลวดลายรายละเอียดเสริมเติมเข้าไปนี่คือ ฝีมือของช่างสิบหมู่นะครับ หลวงวิจิตรจำนงนะครับที่ เราได้เห็นนะครับ ท่านก็เกิด ปี 2417 นะครับหลังจากสมเด็จพระจารย์โตมรณภาพไปแล้วนะครับเกือบ2 ปีแต่ว่าผู้ที่เป็น นะครับ บิดาก็เป็นช่างนะครับ โดยเฉพาะน้าชายเนี่ยท่านก็เป็น พญาจินดารังสรรค์เลยนะครับเป็นเจ้ากรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝีมือต่างๆก็ถูกถ่ายทอดกันมาในยุคนั้นแล้วยิ่งเป็น เจ้ากรมรักด้วยนะครับการลงรักปิดทองผมเชื่อว่า พระสมเด็จนะครับกลุ่ม ตระกูลที่ มีการนะครับลงรัก ปิดทองต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นฝีมือช่างสิบหมู่เนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของผมก็คือ นะครับ พญาจินดารังสรรค์นะครับอาจจะมีโอกาสนะครับได้เป็นคนทำด้วยหรือ นะครับในกรมที่ท่านดูแลอยู่นะครับ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราจะค่อยๆตามนะครับเรียนรู้แล้วก็เก็บข้อมูลศึกษากันต่อนะครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับที่ผมเอามานำเสนอนะครับแล้วเราจะศึกษาต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับเราทำทั้งนวัตกรรมผมเคยพูดไปแล้วครับนวัตกรรมมาตรฐานวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ทั้งหมดโดยที่แต่ละอย่างนะครับเรามีการอ้างอิงนะเพราะฉะนั้นคลิปเหล่านี้เนี่ยบางทีท่านอาจจะดูไม่เยอะเพราะว่าไม่ได้ส่องพระแต่ว่าผมก็จะเป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงองค์ความรู้และนวัตกรรมจะเข้ามาเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็ เราก็จะมาดูพระมาตรวจกันต่อซึ่งตอนนี้เราดำเนินนะครับไปจนถึงพระที่เป็นกลุ่มเนื้อดินแล้ว ที่จะทำมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย การก้าวเดินในแต่ละย่างก้าวนะครับของ เอดีสแกนของผมเองก็ดีนะครับเราพยายามทำให้ทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเป็นฐานและความมั่นคงที่จะก้าวออกไปสู่ต่างประเทศได้นะครับและยังมีโปรเจกต์อีกมากมายนะครับที่ นะครับจะนำไปสู่การเผยแพร่ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ในสาธารณะ รวมไปถึงนะครับคือการโปรโมทการประชาสัมพันธ์นะครับ ที่กว้าง เรื่องการตลาดเป็นเรื่องตามมาและเป็นผลพลอยได้นะครับเราตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้ที่เป็นมรดกของคนไทยนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาดใหญ่นะครับที่เผยแพร่ไปทั่วโลกเป็นแรงดึงดูดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีผลต่อความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของเราเป็นผู้มีอารยธรรมโบราณมาตั้งนานช่วงนี้ก็มีการเจออาณาจักรศรีเทพด้วยนะครับยังมีอาณาจักรศรีเทพเจอมานานแล้วแต่มีการรับรองในช่วงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่ต้องบอกว่า เรานะครับอยู่ในยุคศิวิไลนะครับที่สมเด็จพระจารย์โตท่านได้ทำนายไว้และผมเชื่อว่านะครับบรรดาผู้คนที่ชมนะครับในคลิปนี้ที่เป็น พุทธศาสนิกชนจริงๆนะครับแล้วก็ศรัทธาในความเป็นพระพุทธศาสนาในไทยแล้วก็เรื่องราวของบรรพบุรุษของศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยเชื่อว่าเราเดินไปด้วยกันเนี่ยนะครับจะมีความสุข แล้ว เรื่องอื่นๆนะครับมันจะตามมาครับเพราะว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ถาวรเรื่องที่ ยิ่งใหญ่นะครับมากกว่าเรื่องแค่การซื้อขายอย่างที่บอกการซื้อขายเกิดขึ้นได้หมดแล้วครับ แล้วเป็นอิสระของแต่ละคนที่จะทำนะครับขอเพียงข้อมูลที่เราให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ผู้ที่เขาจะซื้อเขายอมรับข้อมูลนั้นได้ก็จบเราไม่จำเป็นจะต้องสร้างเรื่องแต่งเรื่องนะก็พูดตามเนื้อผ้าพูดตามความเป็นจริงนะครับมาจะตรวจก็ตรวจได้เท่านี้มีแบบนี้แบบนี้นะครับ พระอ่ะอันนี้เปียกทองนะก็เปียกทองอันนี้ ทองทั้งองค์นะกับทองทั้งองค์นะครับผู้ซื้อเขาตัดสินใจเองเขามีความพึงพอใจเองในพุทธศิลป์ในศิลปะนะครับมันมีคำพูดหนึ่งที่เรียกว่า พระเลือกคนนะครับนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเราประพฤติปฏิบัติดีทำในสิ่งที่ดีเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ดีสแกนนะครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขยายสาขาไม่ว่าการขยายองค์ความรู้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เดินมาด้วยกันนะครับศึกษาร่วมมาด้วยกันนะครับอย่างมีเหตุมีผลนะครับ ต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำเอาใจใครคนใดคนหนึ่งนะครับบางทีอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านแต่ว่าเราว่ากันด้วยตามเหตุและข้อมูลนะครับขอบคุณที่ติดตามจริงๆเลยครับครับสวัสดีครับ